สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะครับ เรามาที่วัดมาเวียนเทียนนะครับ ตอนนี้กำลังเดินเวียนเทียนกันอยู่ วัดสำโรงเหนือครับ นี่
ปักไหม
ตอนนี้มาถึงหน้าโบสถ์แล้วกำลังปักธูปเทียนนะครับ
ทำเลทองเลย
ปักธูปหน้าโบสถ์แล้วนะครับ เวียนเทียนสามรอบครับ
นี่นี่พ่อปักข้างหู
วันนี้วิเศษมากเราได้ไปวางดอกบัวข้างบนนะครับ
ปักธูปลูกปักธูป
นี่ป้าเองครับธูปกำลังไหม้
โอเค
อยู่ใกล้เทียนเกิน
ใช่
ว้าว นี่นี่นี่กำลังมาวางดอกบัวข้างบนองค์พระ
ได้ครับ
อันนี้ก็วางเสร็จแล้วนะครับ ข้างในเขากำลังสวดแต่ว่าเราไม่ได้ไป โอ้พี่ เดี๋ยวข้างในกำลังสวดอยู่เลยครับ เราไม่ได้ไป วางเหมือนกันเพราะเรารีบกลับ รีบกลับแต่ก็ได้ดูเรืออยู่ดี
เรือใหญ่
วิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สะพานภูมิพล
บัวอัน